จะรู้ได้อย่างไรว่าเทคนิคเทรดไหนเหมาะกับเรา เมื่อคุณเจอเทคนิคเทรดที่เหมาะสมกับตัวคุณสิ่งที่คุณน่าจะรู้สึกและสังเกตได้มีดังนี้ มั่นใจในกระบวนการตัดสินใจ คุณจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น เมื่อทำการตัดสินใจ เพราะคุณเข้าใจวิธีการทำงานของเทคนิคและสามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ได้ดี สงบนิ่ง และไม่รู้สึกเครียดเกินไป การใช้เทคนิคที่เหมาะสมจะช่วยให้คุณรู้สึกสงบ ไม่ต้องกังวล หรือลังเลมากเกินไป 3. มีความต่อเนื่องและคงที่ คุณจะรู้สึกว่าเทคนิคนี้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องในทุกสถานการณ์ หรือปรับตัวได้ดีตามตลาด 4. ง่ายต่อการตัดสินใจ ไม่ต้องเสียเวลาคิดนาน เพราะเทคนิคชัดเจนและเข้าใจง่าย 5. สนุกและมีความสุขกับการเทรด คุณอาจจะรู้สึกว่าเวลาเทรดไม่น่าเบื่อ และมีความสุขในการพัฒนาเทคนิค 6. เห็นผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาว แม้บางครั้งจะมีแพ้บ้างแต่โดยรวมแล้วเทคนิคนี้จะช่วยให้คุณทำกำไรได้ และเติบโตไปในทิศทางที่ต้องการ